โยงใยถึงใครบ้างนะครับมีทั้งบิ๊กตำรวจมีคนที่เป็นบัญชีม้ามีคนที่อยู่ในวงการข่าวในสมาคมนักข่าวด้วยก็มีเหมือนกันโดยมีการอ้างชื่อไปถึงอุปนายกสมาคมชื่อย่อวอแหวนที่ไม่ใช่ชุดปัจจุบันนะเป็นชุดเก่าว่ามีการรับเงินเนี่ยนะครับล่าสุดทางด้านของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์เดินทางไปที่สภาทนายความเพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบข้อมูลเพื่อความโปร่งใสในวิชาชีพลองฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีนักข่าวรับเงินจากแหล่งข่าว ซึ่งตั้งโดยสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ และก็สภาวิชาชีพนักข่าววิทยุและโทรทัศน์และก็สภาวิชาชีพสื่อมวลชนนะครับ ก็โดยมีท่านวิเชียรนายกสภาทนายความเนี่ยเป็นกรรมการสอบข้อเท็จจริง ซึ่งกรณีนั้นน่ะยังสอบข้อเท็จจริงไม่เสร็จนะครับ เท่าที่รับทราบข้อมูล วันนี้ก็เลย จะไม่สมาคมนักข่าวก็เลยหลังจากมีการเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับ อุปนายกนะครับ สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์หรือแล้วก็นักข่าวจำนวนหนึ่งนะครับที่ที่อยู่ในในในรายชื่อที่มีการแถลงข่าวนะครับ ก็เลย จะมาประสานท่านวิเชียรว่าขอให้รับเคสกรณีล่าสุดเนี่ย เข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อจะได้มีความชัดเจนใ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 นสังคมและก็วิชาชีพสื่อมวลชนครับ ก็มีเพียงเท่านี้เองครับ
คุณจีรพงษ์ประเสริฐพลกลางนะครับยื่นหนังสือนะครับต่อทางด้านของส, สภาทนายความเนี่ยนะครับโดยคุณจีรพงษ์นะฮะท่านเป็นเลขาธิการและโฆษกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยบอกแบบนี้ครับว่าเมื่อวานนี้ได้ไปพบทนายตั้มแล้วโดยคุยกันว่าชื่อของอุปนายกที่ชื่อย่อวแหวนที่มีการเปิดเผยไม่ใช่อุปนายกในสมัยนี้และทนายตั้มก็ยืนยันว่านักข่าวคนนี้ที่อ้างว่ารับเงินเป็นการรับส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับสมาคมนะครับซึ่งทางสมาคมก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้พร้อมทั้งวันนี้ก็เลยมาขอให้ทางนายกสภาทนายความช่วยตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย ขณะที่ทางด้านของคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความก็ยืนยันนะครับว่าเดี๋ยวจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงภายในกรอบหนึ่งร้อยยี่สิบวันและเปิดเผยผลการสอบสวนเพื่อมีการลงโทษตามจริยธรรมสื่อมวลชนต่อไป ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับสามองค์กรสื่อได้แต่งตั้งให้คุณวิเชียรเนี่ยเป็นประธานการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนักข่าวรับเงินจากแหล่งข่าวเช่นกันปลายปีที่ผ่านมานะฮะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบทั้งนี้รายงานข่าวแจ้งนะครับว่าที่ยังไม่สามารถสอบกรณีแรกแล้วเสร็จตามกระบวนการเนื่องจากติดพยานอยู่หนึ่งปากคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรที่ท่านเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลนะครับซึ่งท่านรองโจ๊กได้ประสานมาที่สภาทนายความเมื่อคืนนี้แล้วก็จะมีการนัดหมายเข้าพบภายในสัปดาห์หน้านะครับ
เอาขณะเดียวกันนะคะ ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาที่ทนายตั้มเนี่ยได้พบกับท่านจรูญเกียรติปานแก้วนะคะบิ๊กเต่าเพื่อที่จะเอาเอกสารหลักฐานต่างๆ
อ่า
เส้นทางการเงินทุกอย่างที่รวบรวมมาเอามามอบให้ คือทนายตั้มยืนยันว่าคือวันนี้ที่มาคือแค่เอาเอกสารหลักฐานมาเฉยๆ
ครับ
ยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะแต่ว่าให้ทางบิ๊กเต่าเนี่ยตรวจสอบว่าเชื่อมโยงไปถึงไหนยังไงบ้าง
อืม ครับ
ซึ่งตัวของทนายตั้มเองเนี่ยก็ถูกเรียกสอบทันทีถึงที่มาของหลักฐาน
อา ก็ต้องถามแหละ
เพราะว่าตรงนี้หลายคนก็ก็ตั้งคำถามว่าแล้วทนายตั้มเอามาจากใคร
อา
เอามาถูกต้องหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ โดยทางบิ๊กเต่าบอกว่าหลังจากได้หลักฐานมาจากทนายตั้มก็ส่งให้ตำรวจบกปปปนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำแน่นอนต้องตรวจสอบว่าหลักฐานทั้งหมดนี้ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ได้มาได้อย่างไร และต้องเชิญทนายตั้มสอบจากนั้นถึงจะขยายผลไปยังเส้นเงินต่างๆ โดยบิ๊กเต่าก็ยืนยันค่ะว่าไม่ต้องห่วงว่าเราจะบิดพลิ้วอะไร เพราะว่านี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่มีใครบิดเบือนได้ ขอให้สบายใจนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าการที่ทนายตั้มนำหลักฐานมามอบให้ก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าตัวเองทำงานต้องการกวาดบ้านตัวเองอยู่แล้ว ใครถูกก็ว่าไปตามหลักฐาน ใครผิดก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะ ขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะ มีรายงานบอกว่า ขณะนี้ทีมทนายความของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบตร อยู่ระหว่างเตรียมเอกสารเพื่อยื่นฟ้องทนายตั้มในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ หลังจากที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงท่านบิ๊กต่อจนทำให้ได้รับความเสียหายหลายอย่างรวมทั้งครอบครัวนะคะ และเบื้องต้นทีมทนายวางแผนจะไปยื่นฟ้องทนายตั้มพรุ่งนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า
อืม
มีนาคม
แล้วก็ คุณจอยและผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าทนายตั้มเองเขามีการโพสต์ภาพหลังจากที่ออกมาแฉเนี่ย
ค่ะ
โพสต์ภาพภาพนี้นะครับที่บอกว่าท่านผบตรท่านไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เอ่อโดยล่าสุดทางด้านของรองเจ้าอาวาสวัดเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่า ท่านบิ๊กต่อนำเงินสดใส่ซองบริจาคให้วัดจริงไม่ได้มีการโอนและขอใบอนุโมทนาบัตรแต่อย่างใดนะครับ โดยจากกรณีที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดได้โพสต์ภาพของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผบตรขณะเข้ากราบพระครูวิมลธรรมภิรมย์หรือหลวงปู่เชิดนะครับเจ้าอาวาสวัดเที่ยงพิมลมุกพร้อมกับระบุข้อความว่าบัญชีม้าวิ่งสวยโอนเงินเข้าวัดเที่ยงพิมลมุกสิบห้าธันวาคมปีหกห้าเหลือจะเชื่อที่ท่านต่อศักดิ์ได้เข้าพิธีสร้างพระวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีหกห้าอนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วก็ยังมีข้อความแสดงความเห็นเพิ่มเติมจากทนายตั้มอีกนะครับว่า เห็นรอบนี้ม้าจะได้ขึ้นสวรรค์อีกหนึ่งข้อความม้าก็น่าจะหมายถึงบัญชีม้านะครับ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่วัดแห่งนี้ก็คือวัดเที่ยงพิมลมุกนะครับหรือวัดใหม่บางขวัญอยู่ที่หมู่สี่ตำบลบางขวัญอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยทางด้านของพระครูสมุทรนิพัฒน์นะครับพระลูกวัดซึ่งเป็นพระเลขาของพระครูวิมลธรรมภิรมย์เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ที่เพิ่งได้รับตำแหน่งให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดเที่ยงพิมลมุกนะครับท่านบอกว่าตนเองเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดเนื่องจากพระครูวิมลธรรมภิรมย์หรือหลวงปู่เชิดเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะครับรูปก่อนเนี่ยท่านเพิ่งจะมรณภาพไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลัน ส่วนกรณีของท่านผบตรนะครับยอมรับว่าท่านเนี่ยเคยเดินทางมาที่วัดแห่งนี้จริงมาเพื่อเป็นประธานจุดเทียนชัยฝ่ายฆราวาสในพิธีพุทธาภิเษกองค์เทพพญายมราชและสร้างเหรียญพญายมราชเท่านั้นและเป็นการเดินทางมาร่วมพิธีเพียงช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับไป ซึ่งทางด้านของท่านผบตรนะครับบริจาคเงินให้วัดเนี่ยเป็นการบริจาคเงินกับทางหลวงพ่อโดยตรงและจากการตรวจสอบไม่พบว่ามีการโอนเงินทำบุญเข้าบัญชีของวัดแต่อย่างใดแต่เป็นการยื่นซองใส่เงินสดถวายหลวงพ่อและไม่เคยขอให้ทางวัดออกใบอนุโมทนาบัตรให้ โดยเชื่อว่าข้อมูลที่ทางทนายตั้มนำมาเปิดเผยน่าจะเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน
อืม
และขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของวัดหรือเปล่านะคะ พระครูสมุนิพัฒน์บอกว่า
อืม
ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนค่ะ แต่ในความเห็นส่วนตัวแล้ว ถ้ามีการเอาเงินมาทำบุญกับวัดก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ดีทั้งนั้นนะคะ
อ่า
และย่อมดีกว่าการนำเงินไปสร้างบ้านให้ภรรยาน้อย หรือทำผิดกฎหมาย
อืม
ส่วนเงินที่นำมาทำบุญนั้นจะเป็น เงินบริสุทธิ์ ที่ผิดกฎหมายหรือไม่
อืม
อันนี้ก็มันก็ต้องตรวจสอบกันในเรื่องนี้ แต่ยืนยันว่าไม่ใช่โอนจากบัญชีม้ามาตามที่มีการกล่าวหาตอนต้น
อืม
เป็นการมอบเงินสดใส่ซองให้เลยนะคะ
ครับ
อีกด้านหนึ่งค่ะ ทางคุณธัญญาพัฒน์ นพพรธนพัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางขวัญนะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยดูแลหลวงพ่อเชิดตั้งแต่ในอดีตจนอาพาธ วันที่บิ๊กต่อเข้ามา ก่อนหน้านี้หลวงพ่อเชิดได้เปรยว่าอยากจะหาเจ้าภาพมาดีดโบสถ์หลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ก่อนที่บิ๊กต่อจะนำเงินใส่ซองมาบริจาคให้กับหลวงพ่อ จนกระทั่งนี่แหละค่ะนำมาสู่การดีดโบสถ์บูรณะปรับปรุงใหม่อยู่ในขณะนี้ค่ะ